นะครับแล้วก็ผม GuyKung กันอีกครั้งนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสร้างฟาร์มไข่อัตโนมัตินั่นเองนะครับ ซึ่ง แน่นอนครับ ถ้าเกิดเป็นอัตโนมัตินะครับ ต้อง hopper แน่นอนครับ ซึ่งผมก็ได้ craft hopper ครับ เอาไว้เยอะแยะเลยครับ 28 อันเลยครับเยอะจะเยอะไปไหนอะท่านผู้ชม ที่จริงผมก็ลืมนะที่จริงเพราะว่ามันต้องใช้ 24 อันอะแล้วผมเอา 28 อันมาทำไม โอเค เอาว่าเหลือเศษ4แล้วกันนะฮะ โอ้โห ค้ามาเกินอีกกำ โอเค แล้วก็จะเริ่มทำการสร้างกันเลยนะฮะ ซึ่ง ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่ สร้างพอสร้างเสร็จก็ตามล่าหาไก่นะฮะ แล้วก็ล่อไก่มา ซึ่งผมจะหาไก่เล็งไว้ก่อนเลยนะฮะ ว่าเอาตัวไหนดี แป๊บนะครับท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอตัดคลิปก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะไปตามหาไก่นะครับ แล้วก็ โอเคผมขอตัดก่อนก็ได้ครับ โอเคผมกลับมาแล้วนะครับ ผมก็ได้เจอไก่พวกนี้นะฮะ เจออยู่ประมาณ4ตัวนะฮะ ผมก็ได้เจอข้างมัน โอเค ผมเล็งไอ้4ตัวนี้ไว้นะฮะ โอเคมาเราก็จะเริ่มกันเลยนะฮะ คือต้องแน่นอนก็ต้องมีบล็อกดิ แน่นอนก็ต้องมีบล็อกดิวะ โอเคเนาะ เอาเป็นว่าเราจะค้าเอาเราเริ่มกันเลย นะฮะ ผมจะทำในรูปแบบของ hopper นะครับ ผมทำในรูปแบบของ อะไรดีอะ3x8นะฮะ โอเค ผมจะเริ่มทำกันเลยนะฮะ เฮ้ย ยู อย่างนี้เหรอ ปึ๊บ ตอนนี้ โอเค นับอย่างนี้เลยครับ 1 2 3 4 5 7 8บอกของนี้อีก เอ้ย ไปดิ โอเค ใกล้ค่ำแล้วด้วย จะตายดิ ทุบทิ้งไป โอเค ปึ๊บ โอเค ผมจะปักท็อตไปรอบๆก่อนนะฮะ แล้วก็ผมก็จะปูพื้นตรงนี้นะครับ มันจะได้สวยนะฮะ เดี๋ยวมันไม่สวยแล้วมันจะไม่ดูดีนะฮะ มัน เคืองตานะท่านผู้ชม มันจะเคืองตาไปหน่อยนะฮะ ถ้าเกิดผมไม่วาง cobblestone ข้างล่างนะครับ มันจะเคือง มันเคืองตาผมอะ -3 24โอเค น้องมาเยี่ยมอยู่นะฮะ โอเค ยังไม่ค่ำใช่ไหมโอเค ตัวดีผมจะสร้างไว้ประมาณแถวนี้แล้วนะฮะโอเค ซ้ำแถวนี้ดีกว่านะฮะ ปึ๊บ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  เช็ด โอเค ปึ๊บ โอเค ค่อยวางนะฮะ ท่านผู้ชมผมลืม craft chest มาโอเคผมขอตัดคลิปก่อนนะครับเพื่อจะไป craft chest มานะฮะโอเคเดี๋ยวผมกลับมานะฮะ โอเคผมก็กลับมาแล้วนะฮะผมก็ได้เอา chest มาวางเรียบร้อยนะครับโอเคนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ กระจกมาวางเลยครับ หยิบกระจกมาวางเลยครับอย่างนี้เลยครับผมได้ทำการเผากระจกไว้เรียบร้อยนะฮะ ซึ่งหายห่วงครับ6 5 4 3 2 1โอ้ไม่พอไปเอาใน furnace ดีกว่านะฮะ เอามาเพิ่มนะฮะ เยี่ยม โอเค เอ้ย ปึ๊บ ต่อโอเคต่อไป ก็ทำการ นี้เลยครับ แค่นี้ครับ แล้วที่เหลือพอเราวางบล็อกนี้เสร็จครับที่เหลือเราแค่ล่อไก่มาจบเลยครับแค่นี้แหละครับ แล้วก็เราก็จะผสมพันธุ์ไก่เรื่อยๆนะฮะ แล้วก็จะผสมพันธุ์ไก่ไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อได้ไข่มานะครับ เพื่อไข่มาทำฟาร์มไก่สุกอัตโนมัตินั่นเองนะฮะ แล้วว่า GG นะฮะ เยี่ยม เยี่ยมมาก โอเค สรุปว่าผมก็ต้องไปล่อมาผมต้องไปล่อไก่ซะแล้วนะฮะ โอเค ผมไปเอา ว่าจะมืดแล้วขอไปนอนก่อนนะฮะ ทอชผมอยู่ไหมอ่ะ เคี่ยวปักทอชก่อนก็ได้นะฮะเดี๋ยวมันจะได้ไม่มืดนะฮะ จะได้มองเห็นนะฮะ ชืบ ตัว Nether ด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ ยาวๆเลยครับผมจะปักท็อตก่อนนะครับแล้วค่อยเข้าไปนอนนะฮะ โอเคว่ะเอาไว้ว่าผมจะไปนอนก่อนนะฮะ แล้วค่อยไปตามล่าแล้วค่อยไปล่อไก่นะฮะ โอเค โอเคไปล่าไก่นะฮะเอ้ยลืมซีดโอ้ what the แจ้ฟิชเจอริงกันด้วยนะฮะ ลืมใส่นี่เลย เอ้ยเอาเดิร์ดด้วยโอ้ย what the fuck โอเค ไปกันเลยครับ โอ้ มี โอเคนั่นไหนไก่อยู่ตรงนี้ละอ่ะเอาตัวที่ใกล้ๆก่อนแล้วกันนะ จะไก่เลยนี่เรารู้ว่านายชอบ อ้าว มานี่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  มานี่โอ้ย หมุนเกลียวนั่นเลย เว้ยเฮ้ยไก่ ไก่ ไก่มาดิโอ้ เกือบไปละ จะรอก่อนตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้โอเค เยี่ยมมาก โอ้ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเอาของอื่นแล้วกัน โอเค ได้ไก่ตัวหนึ่งแล้วนะฮะเยี่ยมมากค่ะ เยี่ยมเยี่ยมได้ตัวเดียวเองครับ เยี่ยมตรงไหน คลิปตามล่าตัวอื่นนะฮะ นี่อีกสองตัว รอมา มานี่มานี่จะไก่มานี่ อ่ะสามตัวก็พอละ สามตัวโอเคแล้ว ตรงนี้ โอเค เรื่อยๆนะฮะ ว้า 9 ทีแล้ว โอเค เดี๋ยวผมฟีดมาแล้วค่อยจบคลิปเลยนะฮะ ไก่ลงมาดิ ฟีด ฟีดเอาเวลแป๊บ โอเค เป็นการปั๊มเวลไปในตัวแล้วฮะ โอเค ขุดออกเลย เฮ้ย ไม่ โถไก่ โอเค อีกรอบแล้ว จะได้จบคลิปเนี่ยวันเนี้ย วันนี้ โอ้ โถไก่ ไก่วันนี้ ไก่ ไก่ ถึงไง จบแค่นั้นแหละ โอเคแล้วนะคะเนี่ย ฟาร์มไข่ก็เอาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตอำลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ชอบก็กดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ งั้นสำหรับวันนี้ขอทำการอำลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ